ครับเดี๋ยววันนี้จะเลือกผ้าทำ scroll นะครับ จาก calligraphy ตัวนี้นะครับ อันนี้ก็คือ day by day นะครับ So today I'm going to choose the material to make a scroll of this calligraphy. Day by day is the big one, big one. อยากได้แนวสีทองนะครับ เดี๋ยวจะเลือกนะว่าจะได้ตัวไหนนะครับ So I like gold color, so to match with this gold, let's choose it. Okay, good. ครับก็เลือก 2 ผืนนี้นะครับ So I choose this two material. หลังจากตากไว้หนึ่งคืนก็ต้องแกะออกจากบอร์ดนะครับ After dry for one night, I have to take it off from the board. ติดอิชิโมจิเสร็จแล้ว Finish อิชิโมจิครับก็ติดอิชิโมจิเสร็จแล้วนะครับ Finish attach อิชิโมจิติดซูจิเสร็จแล้วนะครับ Finish attach ซูจิเดี๋ยวมาทำขั้นตอนอื่นต่อไปนะครับ Let's do the next step.
ครับนี่ ติดเสร็จทั้ง4ด้านแล้วครับ Already finished attach four corner. Okay, do the next step. นี่ครับต่อเสร็จแล้วนะครับ Already finished attach every piece.
Finish เสร็จแล้ว